Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on, I gotta stay here for some time.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่FC พี่ๆน้องๆขอจ๋ามานานมากทุกคนวันนี้ถึงเวลานะคะ วัตถุดิบพร้อมนะคะ ถึงเวลาที่จ๋าจะมาทำเมนูนี้นะคะ ซึ่งเมนูที่จ๋าพูดถึงก็คือเมนูแกงไตปลานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแกงไตปลาจ๋านะคะ หน้าตาจะน่าทานอร่อยหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ มาทุกคนแกงไตปลาจ๋า จะทำเสร็จตั้งนานแล้วทุกคนแล้วเพิ่งไม่ได้มากินหิวมากเลยทุกคนไตปลาจ๋าหอมมากทุกคน นี่มันหอมมาก จ๋าใส่ผักเยอะมากทุกคน จ๋ามีถั่วพลูด้วยนะคะจ๋าใส่ถั่วพลูมะเขือแล้วอะไรอีกหน่อไม้ใส่ปลาไป2ตัวนะคะ ก็มะเขือยาวถั่วฝักยาวแล้วก็ฟักทองฟักทองจ๋าซื้อมาลูกขนาดกลางแล้วมันเหลือ จ๋ากัดตัดเป็นชิ้นแบบชิ้นบางๆเล็กๆเพราะว่าจ๋าจะ ไว้ผัดกับหมูจ๋าจะลองทำให้เด็กๆกินนะคะว่าเด็กๆชอบหรือเปล่านะคะ อร่อยทุกคน อร่อยอ่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมากินด้วยมากินด้วยกันนะคะทุกคนอร่อยมากเลยจ๋าชอบอ่ะมันไม่เผ็ดมากมันพอดี สามีเป่าผมให้เด็กๆอยู่ข้างบนนะคะถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนจ๋าต้องขอโทษด้วยก็ เดี๋ยววันนี้จ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะเดี๋ยวเด็กๆต้องเข้านอนแล้วนะคะอีกประมาณ2ชั่วโมงเด็กๆก็จะเข้านอนแล้วนะคะก็วันนี้นะคะจ๋าต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะทุกคนรักษาสุขภาพกันทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะบาย
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back.